สวัสดีครับพี่น้องพบกับตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับสวัสดีครับ เฮาฟื้นแล้วเฮาจัดของแล้ว เฮาก็สิไปหาหยังกินครับพี่น้องครับบรรยากาศหลังเวทีตอนนี้นะครับ ตลาดสมาร์ทแลนด์ นะครับ ปลวกแดงระยองครับ สวัสดีครับน้องปายครับสวัสดีครับ
เหยียบตีน
นะ
เหยียบตีนนะ
ผู้ใด
เจ้าล่ะ
เป็นบัตรเฮด มันเป็นบัตรเฮด เออ บัตรเฮด <laughs> เอา
บอลเฮด บอลเฮด
บอกให้มันเป็นอันนี้เนี่ย
กินน้ำบ่เนี่ย
เนาะ
ก็ได้ลาบ
มากิน ลาบหมาน้อย
แกงบ่
มาหน่อยจังไหน
สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องของนายเพื่อนผู้ชมครับ
โอ้
โอ้ย
แต่ตื่น
ต้องแต่งกันด้วย มา
อันนี้เปิดซองแห้งไปเลยกัน
ดูนะน้อง ดูปากพี่นะกรอบ
ปอบ
โลโลกับ
มาแบบทะลุดุดันมาก
ฮะ
โลกับ
โลโลจักบาท
โลกำบัง กำบังหยัง
ลาบมันบ่เนี่ย มากินน้ำได้บ่เนี่ย
อืมตัว
อันนี้ติดตามให้ฉันด้วยตัก
อืมแซ่บเลยลาบ
บักแตง
<laughs>
แตง ก็มาจิ้มอยู่
กินเจ้าของน่ะ
เอาแล้วสวัสดีครับ
มาแล้ว
ครับ
แต่งก่อนซอยจุ้ยลูกใช่ไหม
โอ้ยได้สามตอนเนาะ
ก่อน
สามก้อน
ก่อนก่อนซอยจุได้พอได้ ก่อนซอยจุ
ครับจุ
แม่น
คืออยู่
ซอยจุซอยจุซอยจุ
อืม กำลังด้วย
สามตัว
เนี่ย
เอา
เอายังไง
เซฟมาสิ
โอ
เอากินเป็นอยู่ดิพ่อ้
เจ้าของก็ตัวน้อยๆคือกินล่างผ่านเหรอ
บัดนี้บัดนี้บัดนี้กินตัง
กินสองคนอ้าย
อ๋อ
จุหุง
อร่อยอยู่
เดี๋ยวจะมา
ผมพูดเดียวคือล่างผ่านเหรอ
เติมเติม
โอ้ ย
เติมพริกกับบักนาวเขาอีก
โอ้
ใส่น้ำปลาลงอีกขวดนึง อ่า
แม่นนั่นล่ะแนวมันสิดีไป
ใช่
เค็มถูกใจตายถูกตัด
อุ๊ย แรง
โอ้รุ่นนี้เขาใส่เหงือกก็ อันนี้
มาสิบอกสูตรเด้อ
เส้นเงือกงำ
บักนาวบักนาวน้ำบักนาวหนึ่งช้อน
กระเทศแม่แล้วมันเนี่ย
ตั้งมือใต้
พอยศสวัสดีครับ อืมอืม อะไรครับ
มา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  มา
เออคือเดี๋ยวซอยจุแท้
นี้นะมัน
เอา ก่อนก่อนจุหุงได้พอปะเนี่ย
จุฮะ
จุหุงจุหุง
จุง
บ่ไม่ใช่จุหุง
สีเออ ยูโรกินแล้วบ่ <laughs> อันนี้บ่ ระวังเอาครับ ระหว่างถ่ายคลิปกับปั่นป่วนนี่อันใดเฮ็ดอันใดหลายกว่านี่
ไม่
ย่างป่วนก็จะบ่โดน ได้มันคือขาวแต่ว่า โอ้ บ่ต้องมาบอกกันเลยเร็วไปไป
บ่ให้ให้ถามก่อนให้ถามก่อนว่า
ฮะ
คันคันว่าขาวนี่เครียดได้บ่
อ่า
คันว่าดำนี่ ดีใจบ่
ปกติปกติ
ปกติแม่นบ่
แม่นโอ้โหโอ้ยกล่องนี่ก็เจ้า
คนอีหยังเขายอมว่าขาวเครียดเลยเขา
ก็มันบ่แม่นความจริงไง
หลาย
เขาบ่จริงใจแล้วเขาก็เลย
เขามีคนใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
ฉันรู้นะว่าอยู่พัทยา
โอเค
แต่ฉันบ่ฮู้ว่าอีหยัง
อ้าว
โอ้ย
ลงไป
โอ้ย
สายให้
ว่าต้นจะเสด็จนะมัน
เกิดปานนั้น
อ้าวตัว กินเขาจังได๋เห็นมันหน้าบูดตลอดเวลาบ่
เอานี่แหละเขาเอิ้นคน
บ่บูดตอนไหน
เขาเอิ้น signature
อ๋อ
เอกลักษณ์ของเจ้าของ
สิ่งอื้อจือ
โอ้
มันสิ่งได้เจอ เอาเส้นแซ่บเส้นแซ่บ ถ้าคุณก็มักตำครับบัดนี้ จะจือ
หน้าตาเป็นตะกาบไวคือหยังอยู่เบิ่งนี่
มันเป็นจังได
ฮะ
ไอ้เป็นตะกาบไป
เป็นเอียงก่อนนะ
มันเป็นแนว
คือเทพของ
เอามา
อันนี้
อัน
ตำเป็นอยู่บ่
องคุลีมาลนั่นบ่
โอ้ยว่าอันนั้นมันเป็นเทพ
แรงมาก
เอามาช่วยเทียบดิ
โมเมนไปขององคุลิมาลแล้วมันอันนั้นโพด
เทพบนดิน
นี่พระธรรมซ้ำจังตัวนี้
ให้ตำสู้กินบ่ให้ตำสู้กินบ่
อีกจักหน่อยก็สิแม่นล่ะ
เดี๋ยว
ตั้งแต่ไปแล้วคือหงอคงอยู่เนี่ย
เขาไว้ใจ
อันนี้มัน
เท่านะ
เดี๋ยวนี้หายอายเด้
อะไร
เดี๋ยวนี้บ่เคยอ่อนโยนดอก
โอ้ครับไอ้ครับครับผมอ่อนโยน
ตะกี้ ไม่น่ารักเหมือนเข้าวงการใหม่ๆ
โอ้ มาครับพี่น้องไม่กินหมักแตงครับ
โอ้ เขามีแนวกินที่ดีก็เลยเขามากินบักแตงก็สู้ดอกอีหลีชวนเขาเจ้ากินบักแตงมานี่ไหม
กูเอาละ
โอ้ย โอ้ยจับ
ไปตาดกัน ไปตาดกัน
ใช่ฉันมีสามรอบแล้ว
ไปเฮ็ดหยัง
มามาหยิบเอาของท่าน
จะไปตาด
ไปทำไม
ฮะ
ไปตลาด
ทีมงานบรรยากาศตอนแรกๆครับ
เอามาอีก ไปซื้อของกินไง
ไม่รู้จักตาลรู้จักแต่
อ๋อ ไปตลาด
มาเก็ต
ไปตลาด จะไปตลาดนี่
ฉันจะไปตลาด
ไปตลาดซื้อผักกาดมาแกงใส่เขียด ว่าแล้วไปตากิเดียดแกงเขียดใส่ผักกาดนู่น เอา
เอา ป้าก็เล่นขึ้นไปบ่เป็นล่ะ
เออเจ้าของเป็นคนเปิดเปิดประเด็นเลยเปิดประเด็นเพราะเขาเว้าไปแล้วก็เว้าไปนำบ่ได้จะอีหยังดอกโอ้ยงืดไหลมันก็เป็นจังซี่หั้นแนว
บอกภาษาเจ้าบ่ได้
ไอ้บ่แม่นคนเลยเด้
บ่แม่นคนเลยเออแม่น
แล้วก็ศรีสะเกษเด้
บ่บ่แม่นคนเลย
เลยคน
บ่แม่นคนเลย
บ่เป็นคนเลยเข้าใจว่าไม่ใช่คนเลยอย่าง
เข้าใจบ่ บ่แม่น
แม่น
เงี้ย
บ่เป็นคนไหม
บ่เขาได้สิบามุก
ไม่ใช่คนเลย
เข้าใจเจ้าอยู่
อหย่างโว้ย
เล่นมุกอยู่เลิกเดียว
เอาท่านเล่าอยู่
เดี๋ยวไปเอิ้นเอิ้นตับเอิ้นไตมาหัวนำก่อน
ไปพ่ออยากไปเหมารถมา หับแม่ข่อยมาหัว
เป็นหยัง ไกลโพด นี่เอาลง
แล้ว
เอาลงจะเครื่องนึงนี่
อู้เจ้าสีขาข่อยติอ้าย
ไม่ก็เอาไปทิ่มมันกินบ่ได้
ก็พอหัวแล้วก็ไป
หัวมันเผ็ดก็จะไปกินอยู่
แม่งเห็นไหม
นี่ครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับเบิ่งน้องปายนะครับมาปรุงปรุงลาบครับพี่น้องครับ
แม่แม่
ในเพิ่นสิกินลาบนะครับ
เป็นซื่อ
ปรุงแล้วกินบ่ได้
นี่ลาบ นี่ครับบ้านผมเอิ้น
ๆบ่พูดหยัง
ลาบมาแล้ว
เอากำลังสิหาตั้งมาอีกอยู่ไหน ไปตลาดไหมนี่
ไปใช้อีก โอ้โหไปไปไป
ไปไปไปเอายัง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 
ประกาศชัยสวัสดีครับ
เอาไปตลาดเอาพ่อกันชัยเจอกันอีกแล้ว สวัสดีครับ
โอ้
อยู่หรอ เอาคือเฮีย
ก็จะต้มตำเนี่ย
คือเฮียปากเฮียข้างมากมันเป็นจังไดเริ่มสิเบื่อบักเงาะแล้วล่ะ
เนี่ยแมนเห็นดูโหด
มาคลิปได้กับพอจะหนามึง
ไปไปไปงอปะ
อ่ะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับไว้สำนีสกอนครับคลิปหน้าพอกันไหมเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของแต่ละคนระเบิดวิเชียครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับยังอีกเฮ้ย
บ่แม่นมองนี้
บักบ่าเอ้ย
เอาพี่มาพี่
เกินนี่เขาจะไล่ออกจากตลาดได้
ใช่ไหม
เออ <laughs> ครับสำหรับนี้นะครับ พี่น้องครับลาไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
อ๋อฟอล่าแม่